สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง เรื่องราวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้ เป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องลูกสาวบุญธรรมในประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี 2010 นางคริสติน บาร์เน็ตได้รับแจ้งว่าเธอไม่สามารถตั้งครรภ์ได้อีก ด้วยความที่เธอเป็นคนรักเด็กมาก ดังนั้นหลังจากคุยปรึกษากันกับสามีแล้ว พวกเขาตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กอีกคนหนึ่ง พวกเขาจึงไปที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าในรัฐฟลอริดา เพื่อยื่นเรื่องขอรับเลี้ยงบุตรบุญธรรมตามขั้นตอน ปรากฏว่าได้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เด็ก6 ขวบคนหนึ่งที่เพิ่งอพยพจากยูเครนมาที่สหรัฐอเมริกาเมื่อ 2 ปีก่อน ชื่อนาตาเลีย เกรซ ครอบครัวบุญธรรมคนก่อนของเธอไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุใดได้สละสิทธิ์ในการดูแลเด็กน้อยคนนี้ คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตได้รับแจ้งว่าเด็กคนนี้มีความบกพร่องแต่กำเนิด มีความผิดปกติของโครงกระดูก เกิดมามีรูปร่างเตี้ยและตัวเล็ก แต่คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตมีเวลาเพียง 24 ชั่วโมงเท่านั้น เพื่อตัดสินใจว่าจะรับเลี้ยงเด็กคนนี้หรือไม่ เนื่องจากนางบาร์เน็ตรู้สึกเห็นใจเด็กคนนี้ เธอจึงรับเด็กดังกล่าวมาอยู่ในความดูแลอย่างไม่ลังเลใจเลย ในวันนั้นตอนอยู่ที่ลานจอดรถของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตเพิ่งสังเกตเห็นว่าเนื่องจากโรคกลุ่มพันธุกรรมเมตาบอลิกทำให้เธอเดินเองไม่ได้เสียด้วยซ้ำ และปัญหานี้ไม่มีบันทึกอยู่ในประวัติของเธอ แต่ครอบครัวบาร์เน็ตก็ไม่ได้ติดใจอะไร พวกเขายอมรับในตัวเด็กและข้อบกพร่องทางร่างกายทั้งหมดของเธอ และยังได้จัดงานเลี้ยงให้เธอในวันนั้นด้วย ก็เป็นเช่นนี้ พวกเขาอยู่ด้วยกันเป็นระยะเวลา 3 ปี และในปี 2013 ปรากฏว่าจู่ๆ คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตก็ถูกกล่าวหาว่าครอบครัวของพวกเขาได้ทอดทิ้งให้นาตาเลียเด็กกำพร้าคนนั้นที่พวกเขารับมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมไว้ในบ้านที่อเมริกาตามลำพัง และทั้งครอบครัวของพวกเขากลับย้ายไปอยู่ที่ประเทศแคนาดา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ นางบาร์เน็ตบอกกับสำนักข่าวเดลี่เมลของประเทศอังกฤษด้วยความอัดอั้นตันใจ สื่อบรรยายว่าฉันเป็นคนที่ใช้ความรุนแรงกับเด็ก แต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่มีเด็กสักคนเลยนี่นา คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตอ้างว่าในปีนั้นที่พวกเขารับลูกบุญธรรมมาเลี้ยง ดูภายนอกอาจจะเหมือนเด็กคนหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงเธอโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วเธอค้นพบสิ่งนี้ได้อย่างไร ตอนที่นางบาเนตอาบน้ำให้นาตาเลียเป็นครั้งแรก พบว่าเธอมีขนตามร่างกายแล้ว และนางบาเนตยังพบเสื้อผ้าเปื้อนเลือดในถังขยะ เธอพบว่านาตาเลียมีประจำเดือน และพบว่าเสื้อผ้าที่หาเจอนั้น ใช้เพื่อปิดบังความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ หากสิ่งนี้ใช้พิสูจน์ความจริงไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นบันทึกของทันตแพทย์ก็น่าจะเป็นหลักฐานที่นำมายืนยันได้แล้วใช่ไหม ฟันของนาตาเลียถือเป็นฟันของผู้ใหญ่ ถ้าแค่โกหกเรื่องอายุก็คงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ปัญหาคือนาตาเลียคอยขู่ว่าจะฆ่าคู่สามีภรรยาบาเนตอยู่หลายครั้ง ในเวลากลางคืนขณะที่ทุกคนนอนหลับ เธอจะยืนอยู่ข้างเตียงพร้อมถือมีดในมือ ด้วยเหตุนี้ทำให้ทั้งคู่นอนไม่หลับในช่วงกลางคืนอยู่หลายคืนเลย โดยต้องคอยเก็บของมีคมให้เรียบร้อยก่อนเข้านอน เพื่อป้องกันการโจมตีในเวลากลางคืน นางบาเนตยังเคยเห็นนาตาเลียเทสารฟอกขาวและสารเคมีลงในกาแฟของเธอ ถามเธอว่าทำไมเธอถึงทำแบบนี้ นาตาเลียก็ไม่ได้ปิดบังอะไร เป่าประกาศออกมาตรงๆว่าหนูกำลังวางยาพิษ ยิ่งในปีหนึ่งที่เป็นงานเลี้ยงวันเกิด เธอพยายามผลักนางบาเนตให้เข้าไปในตะแกรง นางบาเนตมั่นใจว่านาตาเลียต้องมีปัญหาทางจิตอย่างแน่นอน จึงส่งเธอไปรับคำปรึกษากับจิตแพทย์ คุณหมอก็ยืนยันเช่นกันว่า นาตาเลียมีอาการป่วยทางจิตหลายอย่าง เช่นวิกลจริตเป็นต้น แต่สำหรับเด็กอายุ 6 ขวบไม่น่าเป็นโรคทางจิตขนาดนี้ และยังมีเรื่องแปลกๆมากมายเกิดขึ้นกับนาตาเลีย มีอยู่ครั้งหนึ่ง คู่สามีภรรยาบาเนตพาทั้งครอบครัวไปเที่ยวชายหาด สามพี่น้องตื่นเต้นมากและรีบลงทะเลว่ายน้ำ เนื่องจากนาตาเลียมีปัญหาเดินไม่สะดวก ดังนั้นเธอจึงทำได้แค่ขอร้องให้คู่สามีภรรยาบาเนตพาเธอลงเล่นน้ำ คู่สามีภรรยาบาเนตบอกว่าพวกเขาขอพักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยพาเธอไป จากนั้นฉากต่อหน้าที่ทำให้พวกเขาตกตะลึงก็ตามมา นาตาเลียลุกขึ้นยืนและพุ่งลงไปในน้ำทันที ไม่รู้ว่านาตาเลียยังมีความลับอะไรที่ซ่อนหรือปิดบังไว้อีกบ้าง ดังนั้นคู่สามีภรรยาบาเนตจึงขอให้แพทย์ประจำครอบครัวของพวกเขาทำการตรวจวัดความหนาแน่นมวลกระดูกของนาตาเลีย ปรากฏว่าจากค่ามวลกระดูกของเด็กหญิงวัย 6 ขวบคนนี้ มีอายุอย่างน้อย 14 ปีแล้ว แต่การตรวจวัดอายุกระดูกก็ไม่ใช่ว่าจะถูกต้องซะทีเดียว ยิ่งเมื่อพิจารณาจากการที่นาตาเลียเกิดมาพร้อมกระดูกที่บกพร่อง ความคลาดเคลื่อนของข้อมูลนี้อาจจะสูงขึ้นอีกด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงยื่นขอเอกสารทางกฎหมายจากศาลควบคุมความประพฤติรัฐอินเดียนา ขอเปลี่ยนอายุของนาตาเลียเป็น 22 ปี เพื่อที่เธอจะสามารถเข้ารับการรักษาอาการป่วยทางจิตสำหรับผู้ใหญ่ได้ และแล้วในปี 2013 เพื่อช่วยให้ลูกชายที่ป่วยเป็นออทิสติกของพวกเขาสามารถปรับตัวเข้ากับการใช้ชีวิตในประเทศแคนาดาได้ดีขึ้น ครอบครัวบาร์เน็ตทั้งหมดได้ย้ายไปอยู่ที่แคนาดา เหลือไว้เพียงนาตาเลียเกรซคนเดียว แต่ตอนที่นางบาร์เน็ตให้สัมภาษณ์กับ Daily Mail เธออ้างว่าตัวเธอเองนั้นที่ผ่านมาก็ไม่เคยทอดทิ้งนาตาเลียเลยนะ เธอยืนยันว่านาตาเลียโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ตอนนั้นหลังจากที่นาตาเลียกลับมาจากศูนย์บำบัดจิตเวชแล้ว คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตได้จ่ายค่าเช่าบ้านในสหรัฐอเมริกาให้กับเธอ ช่วยเหลือให้เธอได้รับสิทธิประกันสังคม ยื่นเรื่องขอสวัสดิการทางสังคม และให้คูปองอาหารที่เพียงพอสำหรับเธอ นางบาร์เน็ตยังกล่าวด้วยว่า เธอติดต่อกับนาตาเลียทุกวัน พร้อมทั้งได้มีการวางแผนที่สมบูรณ์แบบ เพื่อที่เธอจะสามารถกลับเข้าไปเรียนต่อที่โรงเรียน และยังสามารถมีรายรับจากประกันสังคม เพื่อใช้จ่ายทุกสิ่งตามความต้องการของเธอ แต่แล้วมีอยู่วันหนึ่ง จู่ๆนาตาเลียก็หายตัวไป และไม่ได้ติดต่อกับนางบาร์เน็ตอีกเลย เหลือไว้เพียงจดหมายฉบับเดียว เนื้อความในจดหมายบอกกับพวกเขาว่า เธอได้เปลี่ยนแปลงผู้รับประโยชน์จากประกันสังคมเป็นคนอื่นไปแล้ว นางบาร์เน็ตกลัวว่าเธอจะหยุดกินยารักษาอาการป่วยทางจิตของเธอ แล้วแกล้งทำตัวเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาอีก และไปสร้างความเดือดร้อนให้ครอบครัวอื่น แต่ในตอนนั้นลูกชายที่เป็นออทิสติกที่อยู่แคนาดาอันห่างไกลของพวกเขา ต้องการการดูแลจากเธอมากยิ่งกว่า เธอจึงตัดสินใจกลับไปแคนาดาอีกครั้ง จนกระทั่งในปี 2014 จู่ๆ นาตาเลียก็ปรากฏตัวและกล่าวหาว่าคู่สามีภรรยาบาร์เน็ตทอดทิ้งให้ตัวเองซึ่งยังเป็นผู้เยาว์ไว้ที่บ้านคนเดียว ส่วนพวกเขาก็อพยพไปอยู่ประเทศแคนาดา แบบนี้มันจะไม่แปลกไปหน่อยหรอ คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตบอกว่านาตาเลียโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่บ้านคนเดียว ไม่ต้องจ่ายค่าเช่าบ้านเอง มีคูปองอาหารที่เพียงพอ และรายได้จากเงินประกันสังคม มันเป็นชีวิตปกติที่ลงตัวมากๆ แต่นาตาเลียกลับบอกว่าเธอเป็นผู้เยาว์ หลักฐานสำคัญประการหนึ่งคือ ในปี 2012 คุณหมอริกส์จากโรงพยาบาลเด็กได้เคยทำการตรวจวัดอายุกระดูกของนาตาเลีย ในตอนนั้นผลตรวจแสดงให้เห็นว่านาตาเลียมีอายุเพียง 11 ปี จุดที่น่าสนใจก็คือเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ซึ่งก็คือ 1 เดือนหลังจากที่คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตรับเลี้ยงนาตาเลีย ก็เป็นโรงพยาบาลเดียวกันนี้ที่ตรวจวัดอายุกระดูกของนาตาเลีย โดยตอนนั้นแจ้งว่าอายุของเธอคือ 8 ขวบ แน่นอนว่าการตรวจวัดอายุกระดูกก็มีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง โดยเฉพาะนาตาเลียที่มีโรคกระดูกอยู่ด้วยแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึง แต่ทำไมรายงานการตรวจวัดอายุกระดูกล้วนมาจากโรงพยาบาลเดียวกันล่ะ มีผู้เชี่ยวชาญคนไหนบ้างที่สงสัยเกี่ยวกับอายุที่แท้จริงของนาตาเลีย คนแรกคือแพทย์ประจำครอบครัวบาร์เน็ตที่ได้ทำการตรวจวัดมวลกระดูกของนาตาเลีย ต่อมาคือคุณหมอประจำตัวของนายบาร์เน็ต เขาเคยเขียนไว้ในจดหมายฉบับหนึ่งว่า มันชัดเจนมากว่านาตาเลียไม่ได้เกิดในปี 2003 อย่างแน่นอน เธอแสร้งทำตัวเป็นเด็กมาตลอดทั้งชีวิต นาตาเลียโกหกผม โกหกพ่อแม่บุญธรรมของเธอ และยังโกหกหมอคนอื่นอีกด้วย คนที่ 3 คือหมอจิตแพทย์ผู้ให้คำปรึกษาที่คู่สามีภรรยากล่าวถึง เขาบอกว่านาตาเลียมีอาการป่วยทางจิต แต่อาการป่วยทางจิตเหล่านี้ต้องเป็นโรคที่เกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่โตเป็นผู้ใหญ่แล้วเท่านั้น คนที่ 4 คือหมอฟันที่ดูแลเรื่องฟันของนาตาเลีย จากบันทึกการรักษาฟันของเธอนั้น มันคือฟันของผู้ใหญ่เลย คนที่ 5 คือนักสืบสกอตต์ คลาสของกรมตำรวจนครบาลตะวันตก เขาสงสัยว่านาตาเลียปลอมแปลงเอกสารรายงานอายุของเธอตอนย้ายจากยูเครน ดังนั้นเขาจึงส่งอีเมลถึงหน่วยงาน FBI และ ICE หวังว่าจะสามารถดำเนินการสืบสวนตัวตนที่แท้จริงของนาตาเลีย แต่คลาสกลับเสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งในปี 2015 ตามที่เพื่อนร่วมงานของคลาสให้ข้อมูล ในเวลาต่อมาทาง FBI ได้ระงับคดีนี้ไว้ นอกจากนี้คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตเคยขอให้คนยูเครนลองพูดคุยกับนาตาเลีย ปรากฏว่านาตาเลียพูดภาษายูเครนไม่ได้เลยสักคำ และภาษาอังกฤษของเธอก็ไม่มีสำเนียงยูเครนเลยสักนิด คนที่ 6 คือผู้พิพากษาที่ตัดสินเปลี่ยนแปลงอายุของนาตาเลียจาก 8 ขวบให้เป็น 22 ปี เมื่อคุณเห็นว่าหลักฐานทั้งหมดนั้นล้วนเอนเอียงไปทางที่นาตาเลียน่าจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ในวันที่ 5 กันยายน ปี 2019 มีรายงานฉบับล่าสุดออกมาว่า นายไมเคิล บาร์เน็ต อดีตพ่อบุญธรรมของนาตาเลียยอมรับว่า เขารู้มาโดยตลอดว่าตอนที่นาตาเลียถูกทอดทิ้งไว้ที่บ้าน เธอยังเป็นแค่เด็กน้อย ถึงขนาดอ้างว่าคริสติน บาร์เน็ตยังเคยพูดกับนาตาเลียว่า ถ้ามีคนมาถาม เธอต้องบอกว่าตัวเองนั้นดูเหมือนเด็ก แต่ความจริงคือเธออายุ 22 ปีแล้ว อย่างไรก็ตาม ทนายความของนายไมเคิล บาร์เน็ตบอกกับ Daily Mail ว่า รายงานคำสารภาพฉบับนี้เป็นของปลอม นายไมเคิล บาร์เน็ตไม่เคยพูดว่าเขารู้ว่านาตาเลียเป็นแค่เด็กน้อย รายงานฉบับดังกล่าวที่ทำขึ้น มาจากข้อมูลแค่บางส่วนบางตอนของบทสนทนา หลังจากที่ตำรวจไปที่บ้านของคู่สามีภรรยาบาร์เน็ตโดยไม่มีทนายความ และสอบปากคำเขาตามลำพังเป็นเวลาต่อเนื่อง 3 ชั่วโมง ต่อมาผู้พิพากษาได้ทำการตัดสินที่ขัดแย้งกันอย่างมาก คู่สามีภรรยาบาร์เน็ตถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานทอดทิ้งลูกไว้ที่บ้านไม่ดูแล ตอนนี้ทั้งคู่อยู่ระหว่างการประกันตัว แต่ยังคงคำตัดสินเดิมที่เปลี่ยนอายุของนาตาเลียจาก 8 ขวบเป็น 22 ปี เพราะระหว่างการเข้าบำบัดรักษาอาการป่วยทางจิต นาตาเลียเคยยอมรับโดยพูดเองว่าเธอมีอายุอย่างน้อย 18 ปีแล้ว ในตอนนี้แม้จะมีคนต้องการรับเลี้ยงนาตาเลียอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ทำไม่ได้ เพราะเธอเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วตอนนี้นาตาเลียอยู่ที่ไหนล่ะ กล่าวกันว่าเธออาศัยอยู่ในครอบครัวของศิษยาภิบาลท่านหนึ่ง ศิษยาภิบาลคนดังกล่าวเคยขอรับเลี้ยงเธอผ่านกระบวนการทางกฎหมาย แต่เนื่องจากผู้พิพากษายังคงคำตัดสินให้แก้ไขอายุของเธอ ศิษยาภิบาลจึงรับเลี้ยงเธอไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ยังคงให้นาตาเลียอยู่ต่อ ศิษยาภิบาลท่านนี้บอกว่านาตาเลียเข้ากันได้ดีกับทุกคน ครอบครัวของศิษยาภิบาลมีลูก5 คน หากครอบครัวอุปถัมภ์คนก่อนทอดทิ้งเธอจริงๆ สิ่งที่น่าตกใจและน่าสนใจจริงๆก็คือ ก่อนที่นาตาเลียจะได้รับการอุปการะจากคู่สามีภรรยาบาเนต เธอเคยได้รับการรับเลี้ยงจากครอบครัวอื่นมาแล้วอย่างน้อย2ครอบครัว แต่เหตุผลที่พวกเขายกเลิกการอุปถัมภ์นั้น เป็นข้อมูลลับที่ไม่ได้รับการเปิดเผยสู่สาธารณะจนถึงทุกวันนี้ และลูกคนหนึ่งที่นางบาเนตพูดถึงข้างต้น ซึ่งป่วยด้วยโรคออทิสติก ความจริงแล้วเขาเป็นอัจฉริยะทางฟิสิกส์ บางคนถึงขั้นเรียกเขาว่าไอน์สไตน์ในเวอร์ชันออทิสติก รายการโทรทัศน์ CBS เคยทำรายการสกู๊ปพิเศษสัมภาษณ์เขาอยู่ครั้งหนึ่ง นางบาเนตยังเคยตีพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับการดูแลฝึกเด็กอัจฉริยะ เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญในการสอนเด็ก แล้วคุณล่ะคะ คิดว่านาตาเลียอายุเท่าไหร่ ใครกันแน่ที่พูดความจริง มาร่วมพูดคุยส่งความคิดเห็นของคุณใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะคะ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา สวัสดีค่ะ